สวัสดีพี่น้อง ผู้ใดติดตาม ดาวจนสตาร์ลาวประตูชัยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ชุดลาวประตูชัยมีเข้าเจาะเด้อพี่น้องเด้อ เข้าอยู่สันติภาพพี่น้อง ชุดลาวประตูชัย เข้าสามลาวอยู่พี่น้อง หลุดไปลาวหนึ่ง หลุดคือลาวเอ็กตา อ้าวพี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่ 7 แล้วนะพี่น้องเนาะ มื้อเช้านี่ละ เป็นจังใด รวยกันแน่บ่ อันนี้ก่อนสิไปเบิ่งมื้ออื่นวันที่ 8 เบิ่งวันที่ 7 ก่อนพี่น้อง อยู่ไสเข้าไปแน่เนาะพี่น้องเนาะ ดาวจนสตาร์กับเขาเด้อพี่น้องเด้อ เขารูด ดาวจนสตาร์วันที่ 7 เมษา 2567 จับคู่ 17 01 64 วิ่ง 17 กลมเล่น 17 ร่อง 64 เข้าหนึ่งพี่น้อง เข้าได้ 14 แล้วพี่น้อง เข้าทั้งหนึ่งทั้งสี่แล้วพี่น้อง ตัวร่องกับเข้าสี่ เป็น 14 ลาวประตูชัย 90 94 92 วิ่ง 90 กลมเล่น 90 ร่อง 92 เข้าเก้าพี่น้อง ได้ 96 ลาวสันติภาพ 27 27 82 47 วิ่ง 27 กลมเล่น 27 ร่อง 47 เข้าเจาะ 47 พี่น้อง เข้าตัวกลับเป็น 74 เด้อพี่น้องเด้อ เป็นตัวกลับตรงโต เป็นตัวกลับบ่แม่นตัวตรง เข้า 74 ประชาชนลาว 85 34 41 วิ่ง 85 กลมเล่น 85 ร่อง 41 เข้าแปดพี่น้อง หนึ่งกับเข้า แปดกับเข้า รูดได้ 18 ลาวเอ็กตา 38 45 39 วิ่ง 38 กลมเล่น 38 ร่อง 39 หลุดพี่น้อง วันนี้มาเบิ่งวันที่ 8 เด้อพี่น้อง ของมื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นเช้า มื้ออื่นเช้า แซมก็คือแซมคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ บ่หลุด ผู้มือหนักก็ได้หลาย ผู้มือเบาก็ได้น้อยเนาะพี่น้องเนาะ หาตามแรงทรัพย์เนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาเบิ่งแล้วก็รวย เข้ามาดูแล้วรวยพี่น้อง ดาวจนสตาร์ จับคู่วันที่ 8 เมษา จับคู่ 45 45 48 45 48 12 วิ่ง วิ่ง 4 5 4 5 3ตัว 2 4 5 2 4 5 5 1 2 5 1 2 3ตัว 2 4 5 3ตัววิ่ง 4 5 กลม 4 5 ล่อง 1 กับ 2ลาวประตูชัย ลาวประตูชัย จับคู่ 29 29 65 65 69 65 98 วิ่ง 29วิ่ง 3ตัว 829 829แล้วก็ 298 298 298 829 29 วิ่ง กลม 29 รอง 98 ลาวสันติภาพ สันติภาพ สันติภาพ สันติภาพจับคู่ 59 97 97 45 45 แล้วก็วิ่ง วิ่ง 59 สามตัว 459 459 945 945 459 วิ่ง 59 กลม 59 รอง 45 ลาวประชาชน เปลี่ยนชื่อลาวประชาชน ชาชน จับคู่ 78 84 84 68 84 57 สามตัว 857 857 578 578 สามตัว โอ้ ลืมเขียนตัววิ่ง ตัววิ่งเขียนไปทางหลัง ทางหลังพี่น้อง เขียนวิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ลืมเขียนวิ่ง วิ่ง วิ่ง 78 เขียนไหมพี่ ตัววิ่ง 578 58 57 วิ่ง 78 กลมเด่นเน้น 78 รอง 57 ลาวเอ็กตา ลาวเอ็ก ยังมือก็ลืมเขียนตัวนี้พี่น้อง แต่โอกาสสิลืม เอ็กต้า จับคู่ 01 97 97 61 61 วิ่ง วิ่ง 01 สามตัว 601 061 061 601 วิ่ง 01 กลม 01 รอง 61 เอาแคปหน้าจอทำไมพี่น้อง จบแล้วพี่น้องเด้อ เอาไปลุ้นโชคกันพี่น้อง มื้ออื่นเช้าก็รวยแหละ ตื่นให้ทันเด้อพี่น้องเด้อ ใครอยากรวย ตื่นให้ทัน ตี 4 ก็เริ่มแล้วพี่น้อง ตี 4 45 พี่น้อง ลาว ไอ้ดาวโจนส์สตาร์พี่น้อง 6 ทุ่มครึ่งได้ดาวโจนส์สตาร์สายก่อนเขา วันที่ 8 เมษา 2567 จับคู่ 45 48 12 วิ่ง 45 กลมเด่น 45 รอง 12 สามตัว 245 512 ลาวประตูชัย 29 65 98 วิ่ง 29 กลมเด่น 29 รอง 98 สามตัว 829 298 ลาวสันติภาพ 59 97 54 วิ่ง 59 กลมเด่น 59 รอง 45 บ่แม่น 54 เพียง 45 สามตัว 459 945 ประชาชนลาว 78 84 57 วิ่ง 78 กลมเด่น 78 รอง 57 สามตัว 857 578 ลาวเอ็กต้า 01 97 61 วิ่ง 01 กบเล่น 01 ร่อง 61 สามตัว 601 061 เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้ว ผู้เก่าๆ ก็แคปหน้าจอไว้ ผู้ใหม่ๆ ก็กดกระดิ่งติดตามไว้พี่น้อง เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาดเนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีชัยกันทุกผู้ทุกคน แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดยกโป้ให้ปู่แหน่เด้อพี่น้องเด้อ บอกกันมาเบิ่งหลายๆ เข้ามาเบิ่งหลายๆ พี่น้อง สิได้ร่ำได้รวยกันเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องโชคดีกันทุกผู้ทุกคน เงินไหลนองทองไหลมา อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่อีกชุดต่อไป สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวว่าคำว่าสวัสดีเด้อ